เราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อิสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็บอกว่าเวลาเอาเด็กไม่ลงเนี่ยจะต้องมีมีเคล็ดลับนิดหนึ่ง ฟังนะครับรอบนี้รอบชิง ฟังฟังฟังคำสั่งของกรรมการต่อไปนี้ให้ดีนะครับ นักเรียนตอบคำว่าใช่หรือไม่ใช่สองคำนี้เท่านั้นเลือกเอาหนึ่งใดสมมุติว่ากรรมการถามว่ารุกนอีมานมีหกประการใช่หรือไม่ ตอบได้ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวลั่นออกมาครั้งเดียวถือว่าจบ ห้ามตอบผิดโดยเด็ดขาดมีสิบข้อเหมือนกันครับสามสิบวิ ใจเย็นนะครับใจร่มๆไม่ต้องรีบฟังก่อนให้ชัด เป็นคำถามชุดชิงพิเศษที่ทำขึ้นมาใหม่ใช้ครั้งที่นี่เป็นที่แรกเมื่อวานบอกแล้วที่ระบมนะฮะว่าใช้จะใช้ที่นี่ที่แรก พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ให้นักเรียนตอบคำว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเข้าใจนะครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะครับ คำถามเริ่มเวลาเดินนะครับสามสิบวิสิบข้อคำถามทำดีทำได้ก็สิบคะแนน บทที่หนึ่งร้อยสิบสี่คือสุเราะห์อันอันอันนัสใช่ไหม
ใช่
ต้องเกียรติบรรดาศัตรูของอัลลอฮ์ทำให้เสียอีหม่านใช่ไหม
ไม่ใช่
ก้มสุญูดนั้นศอกต้องถูกพื้นใช่ไหม
ไม่ใช่
พระนางคอดีญะห์เป็นเจ้าของกิจการที่นบีไปค้าขายใช่ไหม
ใช่
อัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของทุกสิ่งถูกกล่าวในสุเราะห์ฟาติฮะห์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฟัรดูการอาบน้ำละหมาดมีหกประการใช่ไหม
ใช่
เชื่อว่าอัลลอฮ์มีสององค์ทำให้เสียอิสลามใช่ไหม
ไม่ใช่
อาซานแล้ว
หมดเวลา
เวลาครับได้ไปเจ็ดข้อเจ็ดคะแนน